สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มโพสต์ถึงร้านอาหารติดป้ายน้ำดื่มบริการตัวเองหากใครที่ชอบทานอาหารตามสั่งข้างทางหรือว่าร้านอาหารแบบเพิงธรรมดาธรรมดาก็คงจะคุ้นเคยกันดีกับการติดป้ายของทางร้านว่าน้ำดื่มบริการตัวเองบางที่อาจจะมีการเก็บค่าน้ำแข็งแก้วละ หนึ่งถึงสอง บาทแต่ว่าบางที่ก็จะให้ลูกค้านั้นกินน้ำฟรีไปเลยซึ่งเรื่องนี้หลายคนคงจะคุ้นชินกันดีแต่ว่าล่าสุดได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขานั้นประกาศตัวเลยว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ต่อต้านการให้ลูกค้ามาตักน้ำกินเองซึ่งชายรายนี้เห็นว่าทางร้านควรบริการลูกค้ามากกว่านอกจากนี้เขายังยกตัวอย่างอีกว่าถ้าวันไหนอากาศร้อนๆแล้วมานั่งกินข้าวแต่ว่ายังต้องลุกไปกดน้ำคงจะหงุดหงิดน่าดูแล้วถ้ามากันหลายคนก็ต้องลุกกันหมดคงจะวุ่นวายทั้งๆที่คนในร้านก็ว่างไม่ได้ทำอะไรโดยเจ้าตัวได้เล่าว่าแฮชแท็กน้ำดื่มบริการตนเองสามารถพบเห็นได้ทั่วไปในประเทศไทยไม่ว่าคุณมากันกี่คนมากหรือน้อยแค่ไหนกินมากกินน้อยก็ต้องทำเองทำไมต้องให้ลูกค้าบริการตนเองจานชามสามารถนำมาให้ลูกค้าได้ทั้งที่คนของร้านเองว่างนั่งเล่นมือถืออย่างที่เห็นในภาพลองคิดดูว่าหิวมากๆอากาศร้อนๆมานั่งจะกินข้าวให้สบายใจกลับต้องมาตักน้ำกินเองเกิดมาสิบคนต้องยกมาให้ทั้งสิบคนคงจะหงุดหงิดน่าดูกำลังกินอร่อยๆอ้าวน้ำหมดลุกไปกดน้ำกลับมาไก่หมดอีกหันไปมองพ่อค้านั่งสไลด์มือถือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ฝากถึงร้านประเภทนี้นะครับเลิกเถอะลูกค้าคือคนที่เอาเงินมาให้คุณถึงที่แค่น้ำแข็งถังเดียวคุณให้บริการเขาไม่ได้เลยเหรอลำบากมากเหรอครับรู้ว่าฟรีผมกลับไปกินที่บ้านก็ได้ไปเอาธรรมเนียมแบบนี้มาจากไหนกันมีการตั้งคำถามซะด้วยครับว่าเอาธรรมเนียมแบบนี้มาจากไหนและอีกโพสต์หนึ่งที่ระบุว่า แฮชแท็กน้ำดื่มบริการตนเองผมค่อนข้างที่จะแอนตี้ร้านประเภทนี้ถ้าเข้าไปแล้วพบว่ามีคนของร้านว่างนั่งคุยนั่งเล่นอยู่มีหน้าที่แค่เก็บเงินและเก็บจานเท่านั้นยกเว้นวุ่นวายจริงๆทั้งที่ถ้วยจานช้อนผักสามารถนำมาวางให้ลูกค้าได้แต่น้ำดื่มน้ำแข็งให้เดินไปหยิบเองและพบอีกว่าถ้วยจานนั้นวางข้างถาดแก้วฝากร้านค้าประเภทนี้ด้วยนะครับความประทับใจแรกก็คือเสิร์ฟน้ำครับซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ